อันยอง ชอบมากเวลาเปิดไลฟ์มาแล้วก็ทุกคนก็จะพูดว่าอันยอง อันยอง สวัสดีคุณอิง หัวฟูจัง สวัสดีครับทุกคน ยังไม่นอนกันใช่ไหม มามีบ้าจ่างใช่ รู้ไหมว่าวันนี้เป็นวันอะไร สวัสดีคุณไบร์ทสวัสดีตั้งต้น จะนอนแล้วหรอ น่าจะยังไม่นอนครับ แต่ว่าเพิ่งอาบน้ำเสร็จ อันยอง หัวเราะอะไรตั้งต้น ก็คือ เพิ่งอาบน้ำเสร็จ แล้วก็ มาไลฟ์เพราะว่าวันนี้เป็นวัน ไหนอะไปกินยำเอ้า กินยำอะไรวันนี้ไม่กิน วันนี้ต้องกินบะจ่าง วันนี้ต้องกินบะจ่าง กินแล้วหมดไป2อันใช่ รู้ไหมว่าวันนี้เป็นวันอะไร ไลฟ์ชนกับพี่ปื้มอีกแล้วเอ้าจริงเหรอ ขอโทษทุกคนงั้นเดี๋ยวมาแป๊บเดียวเดี๋ยวไปละ เพราะว่าวันนี้จะบอกว่าเป็นวันที่เรียกว่าตวนอู่เจ๋ของจีนใช่ตวนอู่เจ๋คือวันอะไร นึกถึงคลิปนั้นใน TikTok คลิปอะไรอะ คลิปอะไร วันอะไรก็คือวันไหว้บ๊ะจ่าง นั่นเอง ตรงกับวันที่5เดือน5วันนี้วันอะไร วันนี้วันอะไร วันนี้วันที่3เดือน6ไม่ใช่วันที่5เดือน5ของปฏิทินจันทรคติ นี่ สงสัยไหมว่าทำไมต้องเป็นวันไหว้บ๊ะจ่าง เอ็นดูพูดไม่ชัดใช่แบบไม่ได้ใส่มาหลายวันแล้วอะทุกคน แล้วแบบว่า พรุ่งนี้มันไม่ต้องตื่นเช้าไง ก็เลย ใส่สักหน่อยแล้วกัน วันนี้วันที่3ใช่ก็คือวันที่5เดือน5เนี่ย มันมีประวัติ ก็คือแอบเห็นแล้วว่าทุกคนไปเห็นคลิปในเวโปแล้วใช่ไหมที่แบบพูดแล้วแบบทุกคนก็จะบอกว่าเอ้ยมันฟังไม่ออกอ่ะทำอะไร แบบพูดอะไรเอ่ยอะไรเงี้ย เราก็เลยแบบว่ามาเล่าในตรงนี้ละกันว่ามันเป็นวันไหว้บ๊ะจ่าง ทำแล้วทำไมต้องไหว้บ๊ะจ่าง เพราะว่ามันมีเรื่องราว อยากรู้ใช่ไหม ถ้าอยากรู้จะเล่าให้ฟัง เล่าก็ได้เพราะว่าวันนี้จะมาเล่าให้ฟังอยู่แหละ เล่าเสร็จแล้วก็จะไปอ้าว เก็บไว้ไปเก็บความรู้นะทุกคน ก็คือวันที่วันนี้มันจะมีเรื่องราวในยุคสมัยโบราณของจีน ไม่ต้องลงรายละเอียดลึกนะ เพราะว่าจำไม่ค่อยได้เหมือนกัน ก็คือมันจะมีข้าราชการท่านหนึ่ง ที่ชื่อว่าชูหยวน ชูหยวน คนนี้เขาเป็นข้าราชการที่ดูตาแดงๆไหมใช่ เอ้าจะเล่าจบไหมเนี่ยวันเนี้ย สวัสดีครับพี่แอม เพราะว่าวันนี้ใส่คอนแทคเลนส์มาแล้วฝนตก แล้วก็แสบตามาก เพิ่งถอด อ่ะ เข้าเรื่อง <laughs> กลับมาที่ชูหยวน ชูหยวนคนนี้เขาอ่ะเป็นข้าราชการที่เป็นคนดีมาก ที่แบบทำงานดี บริสุทธิ์ เป็นที่รักของประชาชน แล้วทีเนี้ยเขาอะอยู่ที่เมืองเมืองหนึ่งที่เรียกว่าเมืองฉูกัว อยู่ฉูกัวใช่ปะแล้วช่วงนั้น มันแบบเป็นสงครามของจีน ซึ่งเปาบุญจินปะ เฮ้ย เปาบุญจินอยู่ยุคไหน อ่ะ กลับมาที่ตรงนี้ก่อน ก็คือเมืองฉู่เนี่ย เขาก็แบบเป็นเมืองเมืองหนึ่งใช่ปะแล้วเอาชื่อเริ่มเยอะ ชื่อเริ่มเยอะแหละ อ่ะเอาตรงนี้ก่อนว่า เมืองฉู่ ฉูกัวอันนี้ก็คือมีชูหยวนอยู่ ที่เป็นข้าราชการ แล้วทีเนี้ยมันเป็นยุคที่เมืองฉินกำลังรุ่งเรือง เมืองฉินแบบทุกคนน่าจะแบบเคยได้ยินแบบ เขาชื่อภาษาไทยว่าอะไรอ่ะเขาคือฉินชื่อหวางอ่ะ ก็คือเมืองฉินนั่นแหละ เมืองฉินอ่ะเขาเป็นเมืองที่แบบยิ่งใหญ่มาก ที่แบบสู้รบแล้วก็มีอำนาจเยอะอะ feel นั้น หลับตาเล่าก่อนอย่าเพิ่งตอบเป็นโอเค นั่นแหละ แล้วทีเนี้ยชูหยวนอ่ะ ด้วยความที่แบบเขาเป็นข้าราชการเก่งใช่ปะเขาก็แบบเสนอให้ไปจับมือเป็นพันธมิตรกับอีกเมืองหนึ่ง ที่เรียกว่าเมืองฉี นั่นแหละ แต่ว่าไม่ประสบความสำเร็จ แล้วทีเนี้ยเขาก็เป็น feel เหมือนกับว่า โดนใส่ร้ายใส่ความจนแบบถูกเนรเทศออกไปจากเมือง อะไรอย่างนี้ ซึ่ง พอสุดท้ายแล้วอะเมืองฉู่เนี่ย ที่ชูหยวนอยู่ใช่ไหมมันถูกเมืองฉินอะตีแตกจริง ๆ แล้วคนที่ชื่อว่าชูหยวนคนเนี้ยเขาก็แบบทราบข่าวมาว่าเอ้ยเมืองของตัวเองแบบโดนอันนี้แบบเขาทำไม่สำเร็จนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบสะเทือนใจกระทบกระเทือนจิตใจมาก ก็เลยไป ด้วยความที่ เขาไปกระโดดน้ำตายในวันที่5เดือน5ก็คือวันนี้ถูกไหม แล้ว ด้วยความที่เขาเป็นข้าราชการดีเป็นข้าราชการที่ เก่งแล้วก็เป็นที่รักของประชาชนพอประชาชนทราบเรื่องก็แบบเอ้ย อยาก ไปพาศพเขาขึ้นมาจากน้ำแล้วก็ด้วยความที่เขาเป็นคนดีมากประชาชนรักมากประชาชนก็เลยเอาข้าวอ่ะปั้นใส่ในแบบกระบอกไม้ไผ่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เอาไปโยนให้ปลากิน เพื่อให้ปลามากินไอ้ข้าวปั้นอันนี้แทนที่ จะไปกินหรือว่าไปแทะไปอะไรกับศพของชูหยวน ซึ่งนั่นแหละเขาก็เอาอันนี้ไปโยนแล้วก็ลากศพชูหยวนขึ้นมาต่างๆนู่นนี่นั่นจนพอถึงวันที่ทุกๆ5วันที่5เดือน5คนก็เลยแบบเหมือนกับรำลึกถึงชูหยวนโดยการแบบเอาข้าวเนี่ยเอาใส่กระบอกไม้ไผ่แล้วก็เอาไปโยนลงใส่น้ำจนกลายมาเป็นบ๊ะจ่างในทุกวันนี้ เนาะ เพราะฉะนั้นคนก็เลยมากินบ๊ะจ่างกันในวันที่5เดือน5วันนี้ก็เลยเป็นวันที่เรียกว่าต้วนอู่เจ๋ นี่ เก่งไหม สุดยอดไปเลย เดี๋ยวจะมาควิดนะทุกคน ใช่วันนี้คือวันที่5เดือน5ตามปฏิทินจีนนี่ตามเพชรไปไหนแล้วนุรบแล้ว กลับถึงห้องก็อาบน้ำเลย ทำไมปตวันนี้ ปตทำไมมีประโยชน์เอ้า เหมือนโดนด่าเลย คุณฟิลว่าไง เอากำลังใจอะไร ไม่ทันเห็นเมนเมื่อกี้ นั่นแหละ ได้ความรู้ไหมทุกคน ควิดแล้วนะ ว่า ข้าราชการคนนี้ที่ไปกระโดดน้ำตายชื่อว่าอะไรพิมพ์ตอบมาตอนนี้3 2 1 3 2 1ฟังเพลินมากทุกคนต้องได้ความรู้จากไลฟ์ครั้งนี้ไป แต่ว่าไม่มีใครตอบมาเลยนะ <laughs> ชื่ออีนุ่นเอ้า ไม่ใช่แล้ว มีใครตอบได้ได้10คะแนน ข้าราชการที่ไปกระโดดน้ำตายในวันที่5เดือน5จนทำให้เกิดเป็น นี่มีคนพิมพ์มาแล้ว ชูหยวน ถูกแล้วชูหยวนนะครับพรุ่งนี้ฟิลมีแข่งเหรอสู้ๆนะ นี่ เอา วันที่5เดือน5รู้แค่นี้เลย เล่าตั้งนาน 屈原屈原เก่งมากทุกคน <laughs> นั่นแหละเพราะฉะนั้น วันนี้ก็เลยเป็นเหมือนกับวันที่รำลึกถึง คุณ屈原คนนี้ เพราะฉะนั้นเวลาเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆสำหรับการที่เราจะไปอวยพรหรือว่าอะไรอย่างนี้ให้กับคนต่างๆปกติถ้าเรียนภาษาจีนมาแล้วก็จะมีคำว่าควายเลอร์ใช่ไหมที่แปลว่าแบบมีความสุขสุขสันต์เหมือนกับว่าวันเกิดแล้วก็จะบอกว่า生日快乐สุขสันต์วันเกิดนะแต่ว่าถ้าพอมาเป็นวันนี้ด้วยความที่ น่าจะด้วยเป็นการที่แบบเรารำลึกถึงคนที่เสียชีวิตไปหรืออะไรเงี้ยเราก็จะใช้เป็นคำว่าตัวอู่อานค้างอะไรอย่างงี้ซะส่วนใหญ่ ไม่แน่ใจเหมือนกันอันนี้เดาเอาทุกคนเอาเราปล่อย fake news หรือเปล่า是不是中国朋友们如果还在这里，我还不太清楚，就是端午节的时候我们要祝贺别人，就会说端午安康，就不怎么说端午快乐。你们说，是为什么呢？我这里是不太清楚，如果你知道的话，请教我一下。 <laughs> อืม ก็คือถามแล้วถามคน <laughs> แล้วก็คือจะมาถามแฟนคลับจีนเลยตอนนี้ ว่าไม่ค่อยแน่ใจว่าทำไมถึง แบบ คนจีนอ่ะเขาจะพูดว่า因为端午节是为了纪念屈原的死。OK，那我就理解对了。因为刚才是我自己想的，我也是这样认为的，就是因为纪念屈原的，所以就不说快乐，就说安康这样子。屈原是因国而死的诗人，所以端午节是纪念他的日子，不能说快乐，要说安康。OK，明白。
谢谢大家谢谢大家ได้คำตอบแล้วทุกคนก็คือเป็นสิ่งที่เราคิดไว้นั่นเองนี่ก็คือเขาบอกว่า เพราะว่า วันนี้เพราะว่าชูหยวนเป็นคนที่แบบเป็นคนที่ตายเพื่อชาติเพราะฉะนั้นวันนี้เป็นวันที่รำลึกถึง วันนี้เป็นวันที่รำลึกถึงชูหยวนคนที่ตายเพื่อชาติเพราะฉะนั้นเราก็จะไม่พูดคำว่าแบบสุขสันต์หรืออะไรเงี้ยเราก็จะแบบพูดว่าให้แบบอยู่เย็นเป็นสุขหรือว่าแบบสุขภาพแข็งแรงแทน ชิวๆนะไอ้ม่อง มาทำไม ไอ้หมูหยอง ม่อนฟังไม่ออกหรอ ม่อนกลับไปหาสารละลายเมเดดิกก่อน นั่นเลยเฮ้เฮ้ ดีใจจัง รู้สึกว่าได้ความรู้ใหม่ แต่ก็เป็น เรียกว่ายืนยันความรู้ที่เรามีแล้วกันอ่ะ จบไปแล้วเหมือนกำลังเรียนแผนจีนอยู่เลยใช่ทุกคน สามารถเอาไปสอบได้นะ ถ้าคำถามว่าตัวอู่เจ๋หรือว่าวันไหว้พระจ่างเป็นวันที่เท่าไหร่แล้วก็ตอบได้แล้วเนี่ยใช่ไหม วันที่เท่าไหร่ควิดแล้ว นักเรียนตอบมา ตอบมา端午节是什么时候的หมูหยอง หมูหยองยังอยู่ไหมเนี่ย ไอฟิลอยู่ตั้งนานแล้วเนี่ย คุณฟิลตอบมา เดี๋ยวนี้ ตัวอูเจคือวันที่เท่าไหร่5 เดือน 5ครับเก่งมากทุกคน5 เดือน 5ใช่ไหมเก่งมากคุณฟิล นี่ เราก็รับรู้กันไปแล้วถึงเทศกาลวันไหว้พระจ่าง เพราะฉะนั้นกลับมาที่คลิปที่เพิ่งพูดไป ในเวยโป๋แล้วก็คือพูดอย่างนี้ แล้วก็ไม่ได้มีอะไรเลยในเวยโป๋ก็แค่แบบแนะนำตัวใช่ไหมแล้วเราก็พูดเหมือนที่สอนไปว่าจูดาจาตัวอู่อันคังแล้วก็ให้บอกว่า อย่าลืมกินบ๊ะจ่าง เยอะๆนะครับ นี่คำว่าบ๊ะจ่างวันนี้เก็บสอดแทรกเก็บความรู้เพิ่มศัพท์อีกหนึ่งคำคือคำว่าจงจื่อ จงจื่อ คือบ๊ะจ่าง จงจื่อ จงจื่อ记得多吃粽子哦บ๊ายบายครับน้องฟิล สู้ๆนะสู้ๆนะ端午安康祝大家端午安康ชอบฟังเรื่องประวัติศาสตร์จีนจากปตมากเลยปตก็รู้เท่านี้แหละครับ จงจื่อนี่มีคนเขียนมาแล้ว น่ารักมาก เก่ง เก่งจ้าทุกคน คิดว่าภาษาจีนก็คือบ๊ะจ่างมาตลอดอ้าวเหรอ จงจื่อครับจงจื่อ ไม่ใช่ส่งชื่อ จงจื่อจงจื่อ จอจานจอจานจงจื่อ พูดไม่ค่อยชัดหน่อยนะไซรี <laughs> จงจื่อแปลว่าอะไรนะครับแปลว่าบ๊ะจ่างครับ บ๊ะจ่าง จันแทนจันแทน ซึ่ง วันนี้ก็คือ เป็นวันพิเศษแต่ว่าไม่ค่อยมีอะไร เป็นวันของเราสักเท่าไหร่เพราะว่าไปทำงานมาแต่ว่าวันนี้ได้ไปกินข้าว กับเพื่อนมาไปกินข้าวกับธันวามาแล้ว ก็คือด้วยความที่ เราไปถ่ายงานมาใช่ปะแล้วที่กองถ่ายงานเขามีข้าวแจก ด้วยความอีนี่ไม่กินไงไม่กินที่จริงๆกินไปแล้วแหละแต่ว่า มันน่ากินไปหมดเลยก็เลยแอบหยิบกลับมา แต่ว่ามีนัดกินข้าวกับเพื่อนแล้ว ก็เลยใส่ไว้ในกระเป๋า ถ้าทุกคนเห็นแบบกระเป๋าสีดำๆใหญ่ๆของเราก็จะ ใส่ข้าวไปในนั้นแหละ ซึ่งแบบ มันเป็นมักกะโรนีเว้ย มักกะโรนีไก่ แล้วก็ใส่ไว้ในนั้นแล้วเราก็ลงจากรถตู้ไปถึงเดอะสตรีทปั๊บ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 กินข้าว แล้วก็เปิดกระเป๋าออกมา สรุปก็คือมันเอียงอยู่ หมู มักกะโรนีมันเอียงอยู่ แล้ว มันก็หกใส่กระเป๋า น้อยมาก ธันวาก็บอกว่าในวันที่เราเหนื่อยแล้วเราสามารถเหนื่อยได้มากกว่านี้อีก ก็คือจริงเพราะว่าต้องรื้อทุกอย่างในกระเป๋าออกมาแล้วก็เช็ด ตรงนั้น ซึ่งในกระเป๋ามีอะไรบ้าง iPad หูฟัง กล่อง in-ear แต่ว่าแบบดีที่แบบเลอะนิดเดียวที่แบบยังเช็ดได้ไม่ได้แบบ ตุ้มดีตุ้มตามแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ต้องเอากระเป๋าไปซักอยู่ดีนะทุกคน นั่นแหละ แล้วกินไปกินมา ขากลับ ก็คือ ฝนอ่ะมันเริ่มลงเม็ดแหละแบบลงเบาๆโดนเม็ดหนึ่งสองเม็ดเพราะว่าเดินอยู่ที่ตลาดใช่ปะไปซื้อของไปเดินเล่นแล้วก็เลยบอกว่าเอ้ยงั้นกลับเหอะ นี้ ไม่แต่ว่าไม่รู้จะกลับยังไงดีจะแบบเรียกแท็กซี่ ไหมหรือว่าจะเรียกวิน แล้วก็ดูจากสภาพแล้วรถก็แบบแอบติดอยู่ก็อยากกลับห้องเร็วๆก็เลยโอเคเรียกวินแล้วกัน พอเรียกวินเท่านั้นแหละ แต่ว่าพี่วินน่ะน่ารักมากเป็นเรื่องดีๆของวันนี้ ก็คือ เขาก็ถาม เขาก็แบบเขาก็ชวนคุยแหละแต่ว่าพูดดีพูดจาดีนะก็แบบเดินขึ้นรถขอโทษนะคะเขาก็นั่งเลยครับขึ้นเลยครับเอาวางไว้ตรงกลางได้เลยครับกระเป๋าอะไรเงี้ย แล้วก็โอเค น่ารักน่ารักจังเลยพี่วินคนนี้ แล้วพอไปเขาก็ชวนคุย มาเที่ยวเหรออย่างงี้ 2 ทุ่มมั้ง ตอนนั้นกำลังกลับ แล้วก็มาเที่ยวเหรอแล้วก็ มากินข้าวกับเพื่อนครับ แล้วเขาก็บอกว่า อย่างนี้แหละเนาะมันต้องแบบนิดนึงอ่ะเนาะ นี่ก็อ๋อมากินข้าวอย่างเดียวครับถ้าอย่างอื่นไม่น่าจะกลับเร็วขนาดนี้ <laughs> ตลกมาก แล้วพอขับไปสักพักเขาก็ไปเลี้ยวเข้าซอยหนึ่งที่ มันมีเด็กอะ ตั้งเก้าอี้อยู่ใช่ปะแล้วก็เป็นกระบอกไม้ไผ่ สองอันแบบเสียบไว้ที่พนักเก้าอี้แล้ว พอเลี้ยวเข้าไปปั๊บน้องก็พูดว่าปั้ง แล้วก็นั่งหัวเราะกัน แบบ จริงๆก็คือเป็นซอยที่เลี้ยวเข้าไปผิดมันจะต้องแบบไปอีกซอยหนึ่งข้างหน้าแต่ว่าแบบเขาเลี้ยวเข้ามาผิดแล้วก็โดนยิงแล้ว นี่ก็เลยบอกว่า เราโดนยิงแล้วพี่ เขาเป็นนักเลงประจำซอยพี่เข้ามาซอยนี้เราโดนยิงแล้ว เอ็นดูปะ แล้วพอขับไปเรื่อยๆขับไปเรื่อยๆฝนตก ฝนตกแบบแต่ว่ามันอีก5 นาทีถึงห้องแล้ว มันอีก5 นาทีถึงห้องแล้วแล้วก็ โอเคไม่เป็นไรหรอกช่างมันเถอะแต่ว่าตอนที่นั่งอยู่อะลืมตาไม่ได้เลยนะด้วยความที่บอกว่าใส่คอนแทคอยู่ใช่ป่ะแล้วฝนมันก็แบบ โดนตา แล้วก็คือนั่งอยู่ไง หลบหลังพี่เขา พี่เขาก็แบบสู้มากหรือว่าเกรงใจเราด้วยก็ไม่รู้ ว่าจะกลับไหมหรือว่าจะหยุดรอฝนอะไรเงี้ยพี่เขาก็สู้มากสรุป เขาก็ขับต่อไปแบบผ่าฝน เราแบบเอ็นดูมากแต่ว่าโชคดีหน่อยที่แบบทางกลับห้องอ่ะมันมีทางรถไฟฟ้า แล้วพี่เขาก็เลยแบบ ขับชิดเลนขวา เพื่อไม่โดนฝน ในช่วงแบบใกล้ถึงแบบโอ้โชคดีจังที่มีรถไฟฟ้าเป็นเรื่องดีๆของแบบขนส่งสาธารณะเหมือนกันนะเนี่ย นั่นแหละ แล้วก็เป็นเรื่องดีๆที่พี่วินฉลาดมากในการขับเลาะ ทางตรงนั้นไปแต่ว่าหนาวมากเหมือนกัน เปียกเยอะไหม ก็ประมาณหนึ่งอะ <laughs> เปียกเยอะอยู่ <coughs> แล้ว จบยัง จบแล้วแหละ แต่ว่าก็เลยต้องรีบกลับมาอาบน้ำ ระวังเป็นหวัดนะพี่ต่อได้เลย ก็เลยรีบกลับมาอาบน้ำครับไม่งั้นกลัวจะเป็นไข้เพราะว่าหนาวมาก แล้วพออาบน้ำเสร็จก็เลยกลับมาไลฟ์ แบบนี้ เพื่อบอกว่า วันนี้เหนื่อยจังเลย แต่ว่าก็มีเรื่องดีๆอยู่นะ ถึงแม้พี่วินจะไม่มีเสื้อฝน แต่ว่าก็เป็นพี่วินที่ดี มันก็พอมาถึงแล้วก็บอกว่า พี่ แวะหลบฝนก่อนไหมครับ เขาก็บอกว่าก็ดีนะ <laughs> แล้วพี่เขาไปจอดรถ <laughs> ก็ ประมาณนั้น จบแล้ว เรื่องราววันนี้ เฮ้ จริงๆจริงๆแอบคิดว่าวันนี้จะมาไลฟ์แป๊บหนึ่ง มาเล่าเรื่อง บะจ่างนี่แหละ แล้วก็ ว่าจะไปแอบไลฟ์ใน TikTok ดูว่าเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยเพราะให้ไปศึกษามาใช่ไหมล่ะคนก็แบบ อยากพอไปร้องเพลงใน TikTok มันจะง่ายกว่าใช่ไหมเฮ้ยพี่โอสวัสดีครับ มันจะแบบไม่ติดลิขสิทธิ์เนาะมันจะไม่ปลิวเหมือนรอบที่แล้วใช่ไหม แต่ว่าวันนี้มีคนไลฟ์กันอยู่ใช่ไหมทุกคนแบบเดี๋ยวเลือกไม่ได้ก็ไว้วันหลังก็ได้เพื่อนๆก็ตามไปเล่นเกมอยู่ <laughs> งั้นเดี๋ยวไว้วันหลังแล้วกันนะ พรุ่งนี้ไปทำงานเช้าไหม ไม่ทำครับ พรุ่งนี้วันหยุด <laughs> หนูดูไลฟ์ไม่เป็นสอนหน่อย ปกติมันก็ขึ้นมาน่าจะอยู่ในช่องแบบช่องแจ้งเตือนนะครับถ้าสมมุติว่าเรากดติดตามเอาไว้แล้ว มันจะขึ้นมาข้างบนอะเป็นแบบ เป็นไอคอนว่าคนนี้คนนี้กำลังไลฟ์อยู่ถ้าเรากดติดตามนะ แต่ว่าน่าจะไม่แจ้งเตือนเหมือนที่ทุกคนพูดกันก็เดี๋ยวไว้วันไหนจะ มาบอกก่อนนะครับ ก็จะไปไลฟ์ตรงนู้น เดี๋ยวขอไปเก็บรวบรวม playlist เพลงก่อน เดี๋ยวเปิดคาราโอเกะเลย มันจะไม่ปลิวจริงๆใช่ไหม ตั้งค่าได้ครับ ทวิตบอกด้วยนะได้เลย คุณต่อพูดได้กี่ภาษาคะ จริงๆหลักๆก็พูดไทยจริงครับ อังกฤษไม่ค่อยเท่าไหร่ งูงูปลาปลา ไม่ปลิว โอเคเลย คาราโอเกะจัดไป ได้เลย เดี๋ยววันไหนไปไลฟ์แล้วเดี๋ยวจะมาบอกนะครับ เย่ งั้น วันนี้ไม่รบกวนทุกคนแล้ว เผื่อใครจะได้ไปพักผ่อนกันนะครับ อย่าลืมนะวันที่5เดือน5ไปกินบะจ่างกันนะครับ ฝันดีนะครับทุกคน วันนี้ใครเป็นวันที่ไม่ดีมากเท่าไหร่เหมือนปอตอก็ กอดกอดนะกอดกอดนะ พรุ่งนี้ก็เช้าแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับ